เกมจะเป็นแนวค้นหาตัวตนของบทบาทที่เกิดจากภัยทางภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง เปรียบการที่ฝนรวมตัวกันเป็นพายุ ภัยทางอัคคีภัยที่เกิดจากภูมิอากาศร้อนจึงเป็นที่มาของบทบาทปีศาจหลักๆ เราเจอตัวปีศาจพายุฝนก็เหมือนการที่เรารู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นในเหตุการณ์ข้างหน้าเพื่อที่เราจะเตรียมตัวรับมือกับพายุฝน ในเกมนี้จะมีการ์ด7ใบบทบาทปีศาจ2ใบและฝั่งคนดี4ใบและการ์ดผู้นำเกม1ใบ ผู้นำเกมมีหน้าที่ดำเนินการเกม1บอกแต่ละบทบาทหลับตาและลืมตา2บอกเหตุการณ์ในแต่ละคืนให้ทุกคนทราบ วิธีการเล่น เริ่มจากการที่ผู้นำบอกให้ทุกคนหลับตา และบอกแต่ละบทบาทลืมตาและหลับตาไล่ทีละบทบาท หลังจากเจ้าของบทบาทแต่ละบทบาทหลับตาแล้ว บทบาทต่อไปถึงจะลืมตาได้ทำไปจนครบทุกคน และในคืนแรกจะยังไม่มีการฆ่าเกิดขึ้น ให้คุยกันหาข้อมูลได้ปกติ หลังจากนั้นหลับตาลง ในคืนที่2ผู้นำเกมจะบอกบทบาทแรกคือปีศาจลืมตาและปีศาจจะเลือกฆ่าได้1คนพอเลือกเสร็จผู้นำจะให้หลับตา และให้บทบาทต่อไปคือแม่มดเลือก1คนที่จะตรวจสอบว่าใช่คนดีหรือไม่ หากเป็นคนที่บทบาทไม่ดีผู้นำจะคว่ำนิ้วโป้ชี้ลงแต่ถ้าหากบทบาทนั้นเป็นคนดีผู้นำจะยกนิ้วโป้ชี้ขึ้นเพื่อบอกว่าเป็นคนดี หลังจากนั้นพอแม่มดเลือกเสร็จเขาจะหลับตาลงและพ่อมดที่เป็นบทบาทต่อไปจะมีสิทธิเลือกชุบชีวิต1คนหากมีใครในเกมตายบทบาทนี้จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวใน1เกม และหลังจากนั้นเขาจะหลับตาลง บทบาทต่อไปคือผู้ปกป้องบทบาทของผู้ป้องกันคือเขาจะสามารถเลือกปกป้องได้1คนหากปกป้องผิดคนที่โดนฆ่าอยู่แล้วก็จะตายแต่หากปกป้องถูกคนก็จะถือว่าคืนนั้นไม่มีใครตาย ปีศาจอัคคีเป็นบทบาทที่เจ้าเล่ห์เขาจะพยายามทำให้ทุกคนเลือกโหวตเขาโดยการปลอมตัวเป็นบทบาทอื่นเพื่อที่เขาจะเป็นผู้ชนะเขาจะอยู่ในหมวดหมู่ปีศาจเขาจะลืมตาได้ทั้งเกมหลังจากโดนเรียกให้ลืมตาแต่จะไม่สามารถฆ่าคนบทบาทอื่นและไม่สามารถฆ่าปีศาจพายุฝนได้ บุคคลทั่วไปมีหน้าที่โหวตอย่างเดียวเป็นบทบาทสุดท้ายโหวตไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบเกม จบแล้วค่ะสำหรับการแนะนำขอบคุณทุกท่านที่รับชม